เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 9:30 น.ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 23 จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครบ 70 พรรษา ณ สโมสรนายทหารค่ายศรีพัชรินทร์ โดยมีกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 23 กองพันมณฑลทหารบกที่ 23 รด.จิตอาสา จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 และครอบครัวร่วมกิจกรรม ในการนี้พันเอกยุทธนา มหาวัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินกิจกรรม และให้กำลังใจผู้บริจาคโลหิต โดยมีผู้บริจาคโลหิตรวม 36 นาย ได้ปริมาณโลหิตรวม 16,100 ซีซี เติมโลหิตสำรองให้ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่น เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินต่อไป มณฑลทหารบกที่ 23 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านที่ร่วมสำรองโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย เพื่อเตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน